ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ขอหอม EP ที่ 13 แล้วนะคะ เราเดินทางมาถึง EP Lucky Number แล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้ต้องลงในช่วงสงกรานต์แน่นอนนะ บังคับตัวเองแล้วว่าถ่ายและก็ต้องลงในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่าเมื่อคลิปที่แล้วเราได้สัญญากันไว้ว่าจะมารีวิวน้ำหอมที่ใช้ในหน้าร้อนซัมเมอร์ใช่ไหมคะ แต่ต้องขอคั่นก่อนนะ เพราะว่า Souvenir Perfume ค่ะ เขาออกกลิ่นใหม่อีกแล้วนะคะ 3 กลิ่นด้วยกันนะ ออกเก่งออกเก่งมากๆ เราก็เลย F มาเลย รอบนี้ Tian สั่งมานะคะ เพราะว่า Tian อะแบบเคยไปดมและเคยไปดมตัวที่เป็น inspire มา3เอ้ย2ใน3สิ แล้ว Tian ก็เลยมั่นใจว่ายังไงเราก็ต้องชอบกลิ่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอุดหนุนสั่งมาเลยนะคะ ด้วยกัน 3 กลิ่นแล้วจะบอกว่าไม่ผิดหวังแล้วก็มีตัวที่สามารถใช้ในหน้าร้อนซัมเมอร์ได้ด้วยอาจจะกระโดดไปอยู่ในคลิปซัมเมอร์นั้นๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย 3 กลิ่นนะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ เริ่มก็สลวนแล้ว <laughs> นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Neroli Bergamot นะคะ Eau de Parfum ตัวนี้แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วแหละว่าต้องใช้ในหน้าร้อนได้แน่นอนนะคะ inspire มาจากตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัว Tom Ford Neroli ค่ะ จะบอกว่าตัวนี้ Tian เคยได้ไปเป็นตัวแถมเล็กๆของเขานะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนาะแต่ว่าตอนนั้นเขาก็บอกว่ากลิ่นนี้ยังปรุงไม่เสร็จนะอะไรแบบนี้ยังแบบเขาเรียกไม่ใช่ปรุงไม่เสร็จดิยังบ่มไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ ลองให้ดมดูก่อนนะ แต่ตอนนี้ออกมาขายแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทั้งฉีดดมแล้วก็รีวิวไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนว่า Tian อะได้มีโอกาสใช้แล้วเนาะก่อนที่จะมารีวิวให้ทุกคนฟังอะค่ะ มีโอกาสได้ใช้มาแบบเต็มๆวันแล้วอะไรเงี้ย ใช้จริงๆ ไม่เชื่อดู โอเค โอเคกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว หอมอะคือกลิ่นนี้มัน คือ Tian อะค่ะ เคยใช้น้ำหอมแบบสายที่เป็นแบบ Neroli มาบ้างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือ counter brand อะตัวนี้มันก็เด่นชัดในตัวของมันเองด้วยอยู่แล้วนะคะ มันเป็น Neroli มาชัดมาเลยเนาะ อย่างอื่นๆเนี่ยความเปรี้ยวมันมาอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นอะไร bitter orange หรือว่าเป็นแบบแมนดารินอะไรเงี้ย มันก็มากันหมดเลย แล้วตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเป็นพวกแบบอะไรนะลาเวนเดอร์อะไรอย่างงี้ด้วย คือถามดูความสดชื่นอะตัวนี้สดชื่นอยู่แหละ แต่ในกลิ่นสดชื่นอะตอนแรกๆ Tian จะได้กลิ่นแบบแป้งๆติดมานิดนึงนะคะ ตอนเปิด Tian กลับมองว่ามันแอบคล้ายตัว Starry Night นะ แค่ตอนเปิดนะ ตัวนี้ต้องแบบรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่ากลิ่นมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างไวนะคะ พอมันเปลี่ยนปุ๊บแบบมันจะอยู่แบบนั้นอะยาวไปเลย stable มากนะคะ กลิ่นเนี้ยมันจะมีความสดชื่นปนความขม มันจะมีความ bitter bitter นิดนึงนะไอความ bitter นั้นนะคะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย Tian มองว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์เลยนะ ไม่ว่าคุณจะไปออกกำลังกาย ไปออฟฟิศ ไปช้อปปิ้ง ไปไหนมันใช้ได้หมด มันให้ความสดชื่นกับความผ่อนคลาย ความ aromatic เนี่ยอยู่ด้วยกันนะ Tian ชอบน้ำหอมที่ ให้ความผ่อนคลาย ให้ความ aromatic อะมันทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดี ประมาณนี้ แล้วน้ำหอมตัวนี้ก็ไม่ใช่น้ำหอมที่ดูแมนเกินไป ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้ ถ้าใครอะค่ะที่ชอบน้ำหอมแนว neroli อยู่แล้ว ไม่ควรพลาดตัวนี้นะ ไม่ควรพลาด เนี่ยตอนนี้กลิ่นเริ่มคงที่ละ หอมอะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นดมจนไม่ได้พูดนะ <laughs> จนกลายเป็นแบบนั่งดมจนไม่ได้พูดนะคะ สำหรับความติดทนน่ะด้วยความที่มันเป็นน้ำหอมสายสดชื่นนะคะมัน Tian เองก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ติดทนมากนักนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปเติมระหว่างวันเนาะแนะนำว่าให้สั่งทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่มาเลยนะคะ ตัวใหญ่ฉีดที่บ้านตัวเล็กพกไปเติมอะไรเงี้ย Tian เองก็เติมตัวนี้ระหว่างวันนะคะ แล้วก็คนคืออาจจะเป็นประมาณว่าเราอาจจะไม่ได้กลิ่นมาก นักสักเท่าไหร่ แต่ว่าคนอื่นได้กลิ่นเพราะมีคนทัก Tian ว่าวันนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นใหม่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีคนทักเรานะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแสดงว่าเธอได้กลิ่นค่อนข้างมาก แต่ว่าเราไม่ได้กลิ่นแบบมากนักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ตัวนี้ Tian ชอบนะ หักคะแนนนิดหน่อยตรงเรื่องความติดทน แต่ก็เป็นธรรมดาของน้ำหอมสายสดชื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ Tian รู้สึกว่า Tian อยากใช้บ่อยๆอ่ะก็บ่อยไม่บ่อยไม่รู้อ่ะก็ไปเยอะอยู่เหมือนกันถือว่าไปเยอะนะ ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ลดไปเยอะในระยะเวลาแบบแป๊บเดียวเองเพราะเขาเพิ่งส่งมาให้ Tian เมื่อประมาณแบบวันแบบเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้เพิ่งจะได้คุยกับเจ้าของแบรนด์เลยประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ 10 ml อยู่ที่ 370 บาทนะคะ 30 ml อยู่ที่ 1,090 บาท และ 50 ml อยู่ที่ 1,790 บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะ Neroli Bergamot ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่เซอร์ไพรส์มากแบบ มัน Tian ไม่ได้คาดหวังด้วยละมั้ง มันก็เลยเซอร์ไพรส์อ๋อเมื่อกี้นิดนึงนะคะ Tian ลืมพูดถึงความเหมือนเนาะตัวนี้ความเหมือน Tian ให้อยู่ที่ 70% นะคะ เพราะว่าตอนเปิดอะ Tian มองว่ายังนึกไม่ออกถึง Tom Ford เท่าไหร่ แต่ว่าพอผ่านไปแป๊บหนึ่งอะโอเค โอเคใช่และใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ที่ประมาณ 70-80% เนาะตัวนี้เนาะ โอเคมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวที่ Tian บอกว่า Tian แบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าโอเคแหละว่า Tian เคยไปดมตัวที่เขา inspire มานะคะ แต่ว่า มันตัวนี้มันค่อนข้างเหมือนเลยอะแบบ 90% นะให้ไปเลยนะเหมือนมากอะไรเงี้ยแล้วตัวเนี้ย performance อ่ะมันเซอร์ไพรส์ Tian มากคือวันที่ Tian ฉีดไปทำงาน Tian ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นน้ำหอมที่ติดทนขนาดนี้ นะคะตัวนี้ค่ะ Heavenly Flower ค่ะ ตัวนี้นะคะแต่แป๊บนึงนะมันสว่างมากHeavenly Flower Forte ค่ะ inspire มาจาก MFK Aqua Universalis Forte ค่ะ คือจะบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ ให้ความรู้สึกแบบ แปลกใหม่อ่ะคือ น้ำหอมทั่วไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะมันจะยังไม่มีใครทำกลิ่นแนวนี้ออกมานะ เท่าที่ Tian ไปสัมผัสมา ตัวเนี้ยแบบ มันดีมากอะทุกคน มันดีมากอะแบบ หอมแบบ หอมจังเลยหอมแบบหอมมากคือ จินตนาการภาพในหัวที่ Tian จินตนาการอะทุกคนเคยดูงานแฟชั่นโชว์ที่จัดอยู่ในแบบกลางแจ้งไหมเอาจริงไม่ต้องถึงกับกลางแจ้งหรอกเป็นโดมแต่ว่าเป็นโดมตอนกลางวันที่แบบมันเห็นแสงข้างนอกอะเหมือนแบบเคยดูแบบของพวกชาแนลอะไรเงี้ยมันจะสว่างมากแบบนั้นอะคือ แล้วผู้ดีคนนี้นะฉีดคนที่ฉีดน้ำหอมตัวนี้จะเป็นผู้ดีที่แต่งตัวดีมากแล้วไปนั่งอยู่แบบ front row อะ แบบนั้นเลย เป็น ผู้ดีที่สดชื่นงง <laughs> ที่รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นกลิ่นสดชื่นของผู้ดีอะ แบบนั้นอะ คือมันกลิ่นเนี้ยมันจะนำออกมาด้วยกลิ่นแบบเบอร์กามอตกลิ่นแบบเลมอนแต่มันเป็นกลิ่นเปลือกนะ มันจะมีความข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 มเหมือนตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยมันก็ออกไปทาง neroli ไงแต่ตัวนี้มันออกไปทางเลมอนแต่เป็นเปลือกเลมอน เป็นเปลือกแล้วก็มีความแป้งซึ่งต้องบอกกันว่าจริงๆแล้ว Tian ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นแป้งนะแต่กลิ่นแป้งตรงนี้ Tian ว่ามันมาจากความเป็น white floral ในกลิ่นนี้นะคะ มันลงตัวมันละมุนอะ เก่งมากคือทำแป้งกับสดชื่นมา อยู่แบบพอดีกันแล้ว ทำแป้งแล้ว Tian ชอบอะคือแบบมันยากมาก Tian จะชอบน้ำหอมที่มีความเป็นแป้งอะแต่ตัวเนี้ยคือแบบ ชอบมากมากนะคะ หอมมากที่สำคัญนะมันติดทนมากทุกคนเพราะว่ามันเป็น Extrait de Parfum ค่ะทางเจ้าของแบรนด์ได้บอกมาแล้วซึ่งน้ำหอมสดชื่นที่ติดทนนะทุกคนมันจะดีมากทุกคนต้องมีอ่ะคือมันต้องมีนะตัวเนี้ยสดชื่นแต่ติดทนอ่ะหายากนะหายากสดชื่นแล้วไม่ติดทนเนี่ยไม่แปลกเลย แต่สดชื่นแล้วติดทนอ่ะต้องบอกว่าหายากนะคะ ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นกลิ่นที่ทุกคนต้องมีนะคะ ตัวนี้ถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแนวนี้นะ คุณใช้ได้เลย แต่ Tian ก็มองว่ามันก็ lean ไปทางผู้หญิงพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ในได้ทุกๆโอกาสแหละ สำหรับ Tian ว่ามันเหมาะกับไปทำงานนะคะ ไปประชุมก็ได้ไปทำงานไปไหนมาไหนก็ได้สรุปแล้วแบบพูดไปก็ดูจะไปได้หมดก็งง <laughs> งงงงและงงตัวเองโอเคราคาตัวนี้นะคะ เท่าตัวเมื่อกี้เลยค่ะ 4 ml อยู่ที่ 370 บาทนะคะ 30 ml อยู่ที่ 1,090 บาท และ 50 ml อยู่ที่ 1,790 บาทค่ะ Heavenly Flower Forte ค่ะ ตัวต่อมา เป็นตัวที่ Tian รอคอยที่จะดม มากๆๆๆเลยก็คือเห็นเขาลง เนื่องจากว่าเห็นเขาลงโน้ตมาก่อนเนาะใน Instagram อะค่ะ แล้วโน้ตเขาเยอะมากแบบซับซ้อนมากคือแบบ แล้วด้วยความที่ว่าเราอะเคยใช้ ตัวที่เป็น Inspire จาก ตัว Inspire เดียวกันกับตัวนี้ แต่ว่าตัวนั้นเป็น EDP แต่ตัวนี้มันเป็น Exclusive เนาะ แล้วเจ้าของแบรนด์ก็บอกว่ามันต่างพอสมควรนะอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่ามันก็น่าจะต่าง แต่มันก็น่าจะอยู่ใน base เทือกๆเดียวกัน เราก็เลยยิ่งอยากลอง เพราะว่าเราชอบตัว Inspire ที่เราใช้ตัวนั้นมากๆอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ Prince of Pollens ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีดแล้วก็ดมไปพร้อมๆกัน ตัวนี้ Tian ก็ใช้มาแล้วนะ Tian ก็เรียงตัวใช้กันมาเลยอาทิตย์นี้เพื่อที่จะมารีวิวทุกคนฟังนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเอาแขนมาใกล้อ่ะก็ได้กลิ่น การกระจายตัวนี้คือเกินร้อย กระจายแบบฟึดเดียวคือกระจายนะคะ ทุกครั้งที่ดมกลิ่นเนี้ยมันจะเหมือนเปิดมิติใหม่ไปเรื่อยๆทุกคน ดมกี่ครั้งก็แบบ ก็รู้สึกมันจินตนาการมันเยอะมากจริงๆอะ หอมมาก กลิ่นนี้นะ เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นออกแนวอูดแนวกาแฟแนวอูดๆหนังๆกาแฟอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่า มันก็ไม่ใช่กลิ่นที่ หนักขนาดนั้นอะถึงแม้ว่าที่จะพูดว่ามันเป็นอูดแต่มันก็ไม่ได้อูดจนแบบโอ๊ยบาดจมูกอะไรเงี้ยไม่ใช่คือเขา blend มาดีนะ อุ้ย Tian ลืมบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ inspire มาจากตัว PDM Layton Exclusive ค่ะ ซึ่งที่อย่างที่ Tian บอกว่า Tian เคยใช้ตัว EP4 ของ Armor นะที่หลายๆคนบอกว่ามันน่าจะ inspire มาจากตัว Layton เหมือนกันแต่เป็นตัว Eau de Parfum เนาะตัวนี้เขา inspire มาจากตัว Exclusive นะคะ มาต่อกับการรีวิว <laughs> จะบอกว่ากลิ่นเนี้ย มันพูดไม่ถูกอะทุกคนคืออันดับแรกคือมันหอม มันหอมแบบถูกใจ Tian ด้วย Tian ชอบน้ำหอมกลิ่นแบบนี้ แล้วก็รอคอยแล้วก็พูดเลยว่าสมการรอคอยนะคะ คือเจ้าของแบรนด์บอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดูรวยมาก เหมือนพวกแบบเศรษฐีบ่อน้ำมันอะไรเงี้ย จะมองแบบนั้นก็ได้นะ เออใช่อ่ะถูกต้องคุณพูดถูก แต่ในมุมมองของ Tian อะ Tian มองว่ามันเป็นกลิ่นหล่ออลังการอะคือหล่ออลังการคือนึกถึงณเดชน์คุกิมิยะในเรื่องที่เขาแสดงเป็นพระเอกที่รวยอะ มันคือความหล่ออลังการแบบนั้น ถ้าหล่อก็ต้องหล่อแบบณเดชน์อะหล่ออลังการ เออหล่อมากๆอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าเป็นผู้หญิงใช้มันจะเหมือนอะไร มันก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูเป็นคนเท่ๆแบบเราเท่ไหมไม่รู้ <laughs> เราก็เท่นะ เออ เราไม่ได้หวานๆเราเป็นคน cool ๆเพราะว่า Tian ใช้กลิ่นนี้อยู่แบบอยากใช้มาก คือถ้าหากว่าแบบเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบดูเท่ๆ ดู cool ๆดูเป็น working woman ดูมีความซับซ้อนอะมันซับซ้อนออกมาจากข้างในนะ มันไม่ใช่แบบ ทำตัวภายนอกให้ดูซับซ้อนไม่ใช่อ่ะเขาแบบมีหลายมิติในตัวเองพูดงี้ดีกว่าไม่ได้ซับซ้อนน่ารำคาญหรอก แต่ว่าเป็นคนที่มีหลายมิติในตัวของตัวเองแล้วไม่ใช่คนที่เข้าถึงง่ายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่คนที่เข้าถึงยากขนาดนั้นนะ เข้าถึงได้ไม่ง่ายไม่ยากอ่ะ เออพูดงี้ดีกว่า ฉีดไปก็ต้องมีคนเกรงใจเราบ้างอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นนี้มันดูมีรสนิยมมากๆอ่ะ แบบมันเป็นกลิ่นที่แบบ อยู่อีกขั้นหนึ่งอ่ะ เออ มันมีรสนิยมมาก แล้วก็มีความซับซ้อนค่อนข้างมากอะไรแบบนี้ค่ะ กลิ่นนี้ฉีดได้ทั้งชายและหญิงนะ มันไม่ใช่กลิ่นที่แบบจำแบบเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่า Tian ก็ใช้นะ แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่ากลิ่นมันก็ lean ไปทางผู้ชายจริง ๆ แต่ผู้หญิงก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ คือฟังดูโน้ตแล้วอะดูโน้ตแล้วมันอาจจะแบบดูไม่น่าใช้ในหน้าร้อนได้เนาะแต่ว่าสำหรับ Tian อะ Tian ก็ยังมองว่า ใช้ในหน้าร้อนได้นะ แต่คุณต้องเบาสเปรย์น้ำหอมบางตัวที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ย หรือหนักๆเนี่ย Tian เคยเจอน้ำหอมที่หนักกว่านี้ หนักกว่านี้คือถ้าเบาสเปรย์แล้วก็ยังไม่รอด มันมีนะ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน แต่มันมีน้ำหอมที่ Tian พยายามเบาสเปรย์แล้ว แต่คือใช้หน้าร้อนไม่รอดมันมีแต่ว่าตัวนี้เบาสเปรย์แล้วใช้หน้าร้อนรอดนะคะ Tian ฟันธงเลยนะคะ ถ้าคุณแบบเบาสเปรย์หน่อย แล้วออกไปใช้ในอากาศร้อนนะยังไงก็รอดนะคะ แต่ถ้าคุณสเปรย์หนักใช้ในอากาศร้อนไม่รอดก็ไม่แปลกนะ เพราะตัวนี้มันเข้มข้นแล้วมันก็ซับซ้อนมากๆอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าพูดในอีกมิตินึงดีกว่า คือ Tian อะเคยใช้ตัว EP4 เนาะ Tian รู้สึกว่าตัวนั้นน่ะหอมมาก มันมีความแฟนตาซีอะมันแฟนตาซีมากๆเลย Tian บอกว่ามันเหมือนน้ำหอมแฮร์รี่พอตเตอร์หลุดออกมาจากในแฮร์รี่พอตเตอร์ เหมือนกันตัวนี้ถ้ามองในเรื่องของ จินตนาการความแฟนตาซีมันคือหลุดมาจากในแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ว่าเป็นฝ่ายตัวร้ายอ่ะ มันเป็นแบบนั้น แล้วก็มีคนอ่ะเคยบอก Tian ว่าน้ำหอมตัวนี้เหมือนผู้หญิงที่เป็นแต่งตัวยิปซีอ่ะแบบดูไพ่ยิปซียิปซีอ่ะ Tian ก็ว่าใช่ใช่มันดูแบบลึกลับซับซ้อนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกอ่ะเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วสนุกเพราะว่ามันมีหลายมิติในกลิ่นนะแล้วก็โน้ตเขาก็ซับซ้อนนะคะ มันจะดูเพ้อเจ้อนิดหนึ่งนะในการรีวิวของ Tian กับกลิ่นเนี้ย Tian จะดูแบบเพ้อเจ้อที่สุดแล้วอ่ะเพราะว่ามันแบบมันซับซ้อนจริงๆอ่ะแบบมันแบบ มันสนุก Tian เป็นน้ำหอมที่ Tian ใช้แล้ว Tian รู้สึกว่าท้าทายจมูกมากแล้วก็แบบสนุกมากรู้สึก challenge กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเป็นของต้องมีเหมือนกันนะตัวเนี้ยอยากให้ลองนะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยใส่แล้วดูดีดูมีระดับดูเป็นคนใช้น้ำหอมอยู่มีรสนิยมอีกขั้นหนึ่งไปเลยอ่ะ ดีมากๆเป็นตัวที่ต้องเก็บอาจจะเป็นตัวที่ Tian ซื้อขวดใหญ่ก็ได้นะอะไรเงี้ย นะคะ ตัวนี้ค่ะ Prince of Pollens นะคะตัวนี้ราคานะคะก็จะสูงกว่าตัวอื่นนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะ 10 ml อยู่ที่ 400 บาทนะคะ 30 ml อยู่ที่ 1,190 บาทและ 50 ml อยู่ที่ 1,890 บาทค่ะ Prince of Pollens Eau de Parfum ค่ะ ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ เจ้าของแบรนด์ป้ายยา Tian อีกแล้วนะคะให้ตัวแบบ sample เล็กมานะตัวนี้นะคะบอกว่าตัวนี้พี่ลองดมนะเราได้กลิ่นอะไรให้บอกผมนะคะตัวนี้เนี่ย ขอยังไม่บอกชื่อแล้วกันนะเพราะว่าไปสิงช่องเจมมาเจมก็ไม่บอกนะคะ <laughs> โอเคเราก็จะไม่บอกเหมือนกันแต่ว่าจะฉีดละกัน คือ3ตัวเนี้ยอ่ะบวก4ตัวเนี้ยตัวนี้ Tian เสียอาการมากที่สุดเลยอะ ไม่อยากดมโชว์เลย คือตัวเนี้ยมัน เมื่อกี้ลืมสะบัดแขนนะ มันบาดจมูกไปนิดนึง กลิ่นตัวนี้มันแบบ กลิ่นแรกเห็นได้กลิ่นเป็นแบบถั่วถั่วถั่วหน่อยในตอนแรกเป็นกลิ่นแบบ กาแฟคั่วบวกถั่ว อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีกลิ่นหนังตามมาเป็นกลิ่นหนังหนังดำ แบบนั้นเลยกลิ่นนี้มันจะเป็นโทนสีดำบายให้ โทน dark dark นะคะเป็นกลิ่นแต่เป็น dark ที่น่ากินอะบอกไม่ถูก โอเคกลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ Tian ชอบนะคือจริงๆอ่ะมันก็แนวตัวนี้เหมือนกันนะแต่ตัวนี้มันจะแบบมีความแบบ แข็งแกร่งกว่าแต่ตัวนี้มันจะเป็นความลุ่มลึกเอาเป็นว่าตัวใหม่ที่จะออกเนี่ยเป็นกลิ่นลุ่มลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีกแต่ไม่ได้หลายมิติขนาดนั้นแต่เป็นกลิ่นที่ลุ่มลึกเป็นกลิ่นที่มีความ dark dark แต่ก็เป็นกลิ่นที่ dark แล้วน่ากินอะไรเงี้ย ใบให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูนะคะแต่ว่าสำหรับ Tian อะ Tian ซื้อแน่นอนกลิ่นนี้ ดมแล้วครั้งแรกก็คือชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบก็แนวนี้ก็จะแบบ เรียกได้ว่าโดนป้าย เฮ้ยรอบนี้โดนป้ายแรงมาก นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะออกเดือนต้นเดือนพฤษภาค่ะ ยังไงก็รอนะคะ ไปกดหน้าเพจ ไปกด follow หน้าเพจเขาได้เลยนะ แล้วก็รอเขาก็จะมาแปะโน้ตมายั่วเราก่อนนะคะ ตามสไตล์เจ้าของแบรนด์เขาจะแปะโน้ตยั่วเราก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะขายตอนไหนเขาจะบอก order now อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้นะคะทั้ง 4 กลิ่นนะคะ ประทับใจมากๆนะคะ ประทับใจเพราะว่า ชอบอะแต่ละกลิ่นมันก็จะอยู่ในมิติที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Neroli เนี่ยเทนก็มองว่าอุ้ย Neroli เนี่ยเทนก็มองว่าใช้ได้ทุกๆโอกาสเลย แล้วก็สเปรย์ได้ ถึงมันจะไม่ได้ติดทนมาก แต่ว่ามันก็เอาไปเติมระหว่างวันได้ แล้วไม่ทำลายจมูกใครนะคะ แฟน Neroli ก็คือห้ามพลาดนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คุณลองซื้อไปใช้ดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับกลิ่นนี้มากๆนะ เพราะว่าแบบเป็นกลิ่นน้ำหอมสดชื่นที่ผู้ดีแล้วก็ติดทนมากๆ คือคุ้มอ่ะ ตัวนี้มันเป็นน้ำหอมที่ซื้อแล้วคุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะกลิ่นที่แบบสนุกมากๆนะคะ Prince of Pollens นี่กลิ่นนี้สนุกแบบหลายมิติ ดมแล้วก็แบบจินตนาการไปแบบ หลายหลายหลายเรื่องอ่ะนะคะ สุดท้ายกลิ่นใหม่ <laughs> กลิ่นใหม่นะคะ ก็เป็นกลิ่นที่แบบชอบที่สุดในบรรดา 3 กลิ่นนี้เลยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากนะคะ ติดตามร้านเขานะคะ แล้วก็รอดูนอกจากกลิ่นที่เขาส่งเพิ่มมาให้ Tian นะยังมีกลิ่นอื่นๆนะที่เขาจะออกตามมาเขาก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวจะออกอันนี้อันนี้ตามมาอะไรเงี้ยเขาออกอยู่เรื่อยๆนะคะ และถ้าเขาออกกลิ่นใหม่ Tian ก็จะเอามารีวิวอยู่เรื่อยๆนะคะ ไปอย่าลืมมาติดตามนะคะ ร้านของเขาทั้งใน IG แล้วก็ Facebook นะคะ ทักเข้าไปได้ทุกช่องทาง ทักเข้าไปพูดคุยกับเขาเรื่องน้ำหอมก็ได้ คุณใช้แล้วคุณรู้สึกไง ทักไปบอกเขาได้นะคะ ไปรีวิวให้เขาฟังได้นะคะ เชื่อว่าเจ้าของแบรนด์ชอบนะ ถ้าเข้าไป feedback นะเพราะเราก็มีการ feedback กันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นน้ำหอมอะไรนะคะ อย่าลืมติดตาม Tian นะคะ กดฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Tian ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ Tian ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย